สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม นะวันนี้เราจะมา การรีวิวกันขโมยอัน GPS ติดรถยนต์แล้วรถมอเตอร์ไซค์เนาะอันนี้สั่งตัด น้ำมันอะไรได้หมดเนาะแต่แต่ไม่ต้องสั่งตัดก็ได้นะเดี๋ยวผมจะมารีวิว ข้างในกล่องนี้ก็จะมีกล่องกันขโมยหนึ่งตัวนะครับ รุ่นนี้พิเศษก็คือจะแถมเว็บไซต์ดูตามดาวเทียมเลยไม่ต้องส่งข้อความเลยเนาะ นี่ตัดตัดน้ำมันได้เนาะตัวนี้รีเลย์เนาะ ข้างในกล่องก็จะมีกันขโมยหนึ่งชุดนะครับ จะติดรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ได้เลยเนาะ นี่แผ่นซีดีมา ขั้นแรกนะครับอยู่ตรงนี้นี่ เอส โอ เอส ส่งขอความช่วยเหลือได้เลยนี่หัวใจอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีสายไฟอยู่สามเส้น เรายุ่งสีดำสีแดงก็พอละไอ้พวกนี้มันเอาไว้สั่งตัดน้ำมันเนาะเราถ้าไม่ยุ่งรู้เรื่องก็ไม่ต้องต่อก็ได้เนาะ นี่ก็จะเสียบกับรีเลย์นี่ อันนี้ต่อขั้วบวกกับแบตเตอรี่แล้วขั้วลบนะครับ ไอ้ตัวนี้ วิธีการใช้งานนะครับง่ายมากหมุนตัวนี้ออกนะครับตัวนี้กันน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรงนะครับ ผมแกะนี่ออกเริ่มถอดน็อตสองตัวนะครับ ตัวนี้จะแถม เว็บไซต์ ดูผ่านดาวเทียมได้เลยเนาะ หัวใจอยู่ตรงนี้ครับ แบตลิเธียมไอออนนะครับเหมือนกล้อง iPhone เดี๋ยวผมเปิดมา มีอยู่ครึ่งกล่องนะครับ เห็นไหมตัวใหญ่เลย แบตก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่มากนะครับครึ่งกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใช้นะครับ นี่ซิมนะครับ มีไมค์นะครับอันนี้คือไมค์ดักฟังเสียงได้เลย สอนวิธีใช้กันก็คืออันดับแรกนะครับ แถมขึ้นมาก่อน ซิม ใส่ซิมเข้าไป ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณแรงมากเนาะ เนี่ยผมใส่ซิมไปปุ๊บ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่เนาะ ก็เสียบเข้าไป อันเล็กมาก เสียบไปปุ๊บ อ๋อเดี๋ยวกันนะ เอาออกก่อนผมต้องเอานี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ เห็นสังเกตร่องตรงนี้ไหมครับมันจะมีร่อง เห็นไหมร่องตรงนี้ร่องซ้ายร่องขวานะครับ ร่องนี้นะครับก็จะเสียบเข้าไปนี้ กันมันคลงเคลงนะ ร่องไปปุ๊บ นี่ สายแบตเตอรี่นะครับผมก็จะเสียบเข้าไป อ่าเสียบแบตเตอรี่แล้ว แล้วก็จะปิดนะครับ อ่าไฟมาแล้ว ขันน็อต แบตเตอรี่ตัวนี้ standby ได้ถึงหนึ่งเดือนนะครับ ถึงสี่สิบห้าวันเนาะ สามสิบถึงสี่สิบห้าวัน standby เนาะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็คือถ้าเอาไว้เนี่ยเอาไปซ่อนในรถแค่เนี้ย ก็อยู่ได้ถึงสาม สามสิบวันถึงสี่สิบห้าวันเนาะ standby ขั้นแรกไอ้ตัวนี้มันพิเศษก็คือนี่ครับดูตรงนี้นะครับ ลูกค้าคนไหนซื้อไปให้จำรหัสอีมี่นี้ไว้นะครับ จำรหัสตัวนี้ คนไหนซื้อไปให้ ให้โทรมาบอกผมว่าได้รหัสตัวนี้นะครับ กับเบอร์ซิมที่ใส่ในตะเกียนะครับ ซิมท่านก็ไปซื้อเองได้เลยเนาะท่านบอกรหัสนี้กับซิมนี้แล้วผมจะไปสมัครเว็บ ดาวเทียมเนาะเป็นเว็บดูผ่านเน็ตได้เลย ก็คือไม่ต้องส่งข้อความเนาะ ผมก็จะ เอาเมื่อท่านบอกเบอร์นี้กับเบอร์โทรท่านให้ผมแล้วผมก็จะไปสมัครให้แล้วก็ จะเอา ไอ ดี กับ password ให้ เดี๋ยวขั้นแรกผมจะทดสอบก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับ อันนี้อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ขั้นแรกนะครับ อันนี้เบอร์โทรเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดู นี่เป็นตัวท็อปเลยเนาะ เบอร์นี้นะครับ ซิมในเบอร์นี้นะครับ ผมกำลังจะโทรเข้าไป โทรเข้าไปกระพริบอยู่นี่นะครับ อันนี้อันนี้ โทรเข้าไปปุ๊บ นะมันจะปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธปุ๊บ ท่านรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะส่งข้อความกลับมา จริงวิธีใช้มันจะอยู่ใน ซี ดี รอม ตัวนี้นะครับ วิธีใช้นะ รอแป๊บนึงนะครับ ยังไม่มา รอแป๊บนึง เต็มหรอ ไม่เต็มหรอ
Message มาแล้ว
เอ้ายังยังยัง
เหรอ
ต้องรอ รอการใส่ซิม มันสามสิบวินะครับ นานจัง อ่ามาละ ข้อความใหม่นะครับ มาละ ผมก็เปิดดูนะครับ อันนี้แค่ใส่ซิมเข้าไปแล้วเราก็โทรไปเบอร์นี้ อันนี้อันนี้ยังยังไม่ยุ่งกับรหัสนี้นะครับ มันก็จะบอกนะครับ สิบแปดจุดหนึ่งจุดห้าหก เนาะ แล้วก็ ลาดกับลองเนาะ รหัสนี้ก็มันก็จะบอกนะครับ เดี๋ยวผม ดูก่อน ผมเปิดดูก่อนนะครับ เห็นก่อน อืม มันก็จะบอกรหัสนะครับ ลาดลอง ครับ วันที่นะครับ วันที่สามเดือนแปดเนี่ย เวลาบ่ายสองยี่สิบนะครับ ก็จะบอกแบตเตอรี่เดี๋ยวกี่โวลต์นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะ เอารหัสนี้นะครับ เอารหัสนี้นะครับ search อันนี้หลักการง่ายๆเนาะ อันนี้คือโทรศัพท์นี้ไม่ได้ต่อเน็ตนะครับ ผมก็จะเข้า เข้า Google นะครับ เข้า Google ก่อน เข้าที่แผนที่ตรงนี้นะครับ กดแผนที่ปุ๊บ ผมก็จะใส่รหัสที่ได้ตรงนี้มานะครับ สิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน สิบแปดจุด แปดหนึ่ง แปดจุดแปดหนึ่ง หนึ่งห้าหก ห้า นะครับ อันนี้บรรทัดแรกนะครับ ลานะครับ ไม่รู้ลูกค้าเห็นหรือเปล่า นะครับ ครบแล้วเนาะ แถวแรก อืม ปุ๊บ ถึง ห้าหก เอ็น นะครับ เอ็น ไม่ต้องใส่ให้ใส่คำว่าคอมมานะครับ มาดูตรงนี้ คำว่าคอมมาตรงนี้ครับ กดปุ๊บ ก็จะขึ้นคอมมา อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ เราจะดูแถวที่สองลองนะครับ เก้าสิบแปดจุดเก้าห้า นะครับ ผมก็จะใส่ต่อนะครับ เก้าสิบแปดจุด เก้าห้า เดี๋ยวผมดูก่อน เก้าสิบแปดจุดเก้าห้า เจ็ดแปด เจ็ดสอง นะ แค่นี้นะครับ ผมก็จะกด search นะครับ ปึ๊บ อ่า นี่เลย เนี่ย อันเนี้ย ตำแหน่ง อันนี้เมืองเชียงใหม่นะครับ ต้องมาอยู่กลางๆหน่อย อ่า เป็นที่เมืองเชียงใหม่นะครับ นี่ตรงมาตรงหน้ามอนะครับ ตึ๊ดๆๆ เนี่ยร้านผม ตรงนี้เลย
อือหือเดะเดะนะฮะ
ผมก็จะเข้าไปเป็น Google Map เลยนะครับ เออ หน้าร้านผมเลย โอเค นี่แบบแรกนะครับ แบบที่สองนะครับ อ่ะมาดูเครื่องนี้ก่อน อันนี้ จี พี เอส ทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมขายกันอยู่นะเนาะไอ้ตัวนี้คือสุดยอด ท่านไม่ต้องโทรไปนะครับ ท่านจะไม่เสียเงินเลย ท่านไม่ต้องโทรไปที่เบอร์นี้ละ ท่านสมมุติท่านได้ได้การได้การขโมยชื่อนี้ไปปุ๊บ ให้ท่านบอกรหัส อัน IMEI นะครับ IMEI รหัสนี้นะครับคือกับเบอร์โทรนะครับ กับซิมที่จะใส่ในเครื่องนี้บอกให้ผมมา แล้วท่านก็บอกว่าท่านจะเอา ไอ ดี กับ password อะไร ก็บอกผมเนาะ ผมก็สมัครในเว็บให้เนาะ สมมติอ่ะนี่มาก่อนเนาะ อันนี้อันนี้ต้องตัดตามด้วย เดี๋ยวเขาจะไม่ให้เขาเห็นที่เว็บแบบนี้ อ่ะโอเค ผมก็จะเอาเว็บนี้ให้เนี่ย แต่เว็บนี้ผมจะบอกแต่ลูกค้าที่มาซื้อเท่านั้นเนาะ ให้ท่านบอกรหัส IMEI กับเบอร์โทรศัพท์เครื่องนั้นไป แล้วก็บอกว่าจะเอา ไอ ดี password อะไร อันนี้ผมสมัครเรียบร้อยแล้ว ของผมก็ง่ายๆนะครับ ของผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนาะ อันนี้ผมลองตั้งไว้นะ password ก็อยู่ที่ผมอีก ผมก็ตั้งไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ง่ายๆ ท่านไม่ต้องโทรไปนะ ท่านกดตรงนี้กดเทเนี่ยครับเปิด อ่า ขึ้นขึ้นมากันเนี่ย ปึ๊บ มันก็จะบอกแผนที่ทั่วโลกเลย เนี่ย เป็นนี้ครับ ผมก็จะกรอกไปเปิบเปิบ เนี่ยนี่เชียงใหม่อยู่นี่นะครับ เชียงใหม่ ฟรีนะครับ ไม่เสียเงินเนาะ ปึ๊บ เนี่ยครับ หน้าเชียงใหม่นี่ครับ ตรงตรงหน้ามอนี่ก็ร้านผมก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน อยู่ตรงนี้เลย หน้ามอนะครับ ก็อันนี้บอกตำแหน่งถูกต้อง แต่มันอยู่ตรงนี้นะครับ setting ตรงนี้ ท่านเห็นไหมตรงนี้ ผมกด setting นะครับ กด setting ปุ๊บ อ่าโทษที ดูตัวตรง recharge นะครับ มันจะบอกว่า point transfer นะครับ เราคลิกตรงนี้นะครับ อ่า point function record อ่า ตรงนี้ มันจะบอกว่าสมมุติวันนี้ท่านไปไหนมาบ้าง จะมันจะเป็นตำแหน่งบอกเลยว่าเราไปไหนมาบ้างเนาะ จะระบุตำแหน่งมาเลย อ่า ก็อันนี้ก็คือรหัสผม ไอ ดี ผมอยู่ตรงนี้เนาะ ก็บอกเลยว่ารถตรงนี้อยู่ตรงไหน ก็คือ จะมีเว็บให้เนาะสำหรับคนที่มาซื้อเท่านั้นเนาะ ก็ท่านก็ระบุ ไอ ดี password ท่านมาเลย แล้วผมก็จะเอาเว็บให้ แล้วก็ ไอ ดี password ที่ท่านเลือกมาให้เนาะ ขอแค่บอกรหัสกับซิมนั่นก็พอ อ่า โอเค วันนี้ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ การขโมยรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ แต่ถ้าบางท่าน อาจจะไปร้าน มันจะมีคู่มือให้เนาะ อยากตัดต่อรถยนต์หรือว่า ตัดน้ำมัน ตัดระบบสตาร์ทอะไรเลยก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะต่อ แค่เชื่อมปลั๊กง่ายๆ เชื่อมปลั๊กตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปต่อ เสร็จอันนี้จะมีในคู่มือเนาะ แต่ไม่จำเป็นก็ได้ แต่ถ้านี่ต้องมีความรู้หน่อย รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ติดได้หมดนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ สามพัน พร้อมส่งนะครับ ส่งทั่วประเทศเนาะ ก็ไม่ต้องเสียเงินเนาะ โอเคครับ สมมุติท่านเข้าเว็บตรงนั้นนะครับ อ่า โอเคครับ สวัสดีครับ